โยมเชื่อไหมที่เราไปกราบขอพรตามที่ต่างๆนี่นะที่ไหนว่าดีที่ไหนว่าแรงเนี่ยที่ไหนว่าแม่นเนี่ยนะเราก็ไปกราบกันไกลแค่ไหนก็ไปจริงไหมบางคนอยู่ภาคใต้อะเขาว่าดีแถวภาคอีสานน่ะโอ้โหนะรู้ข่าวตอนเย็นตอนเช้าถึงแล้วอ่ะอย่างนั้นก็มีนะหลักในการทำอะไรแล้วสำเร็จแม้เราไม่ได้ไปกราบไปไหว้ไปขอเนี่ยอยู่บ้านก็ทำสำเร็จได้โยมอยากรู้หลักไหมครูบาอาจารย์ท่านให้คำหนึ่งไม่ได้ใหญ่หรือว่าไม่ได้ยาวอะไรนะท่านบอกว่าทำอะไรก็ตามในชีวิตให้ใจใสใจสบายแค่นั้นแหละทำอะไรก็ตามในชีวิตให้ใจใสใจสบายทำอะไรแล้วมันจะสำเร็จเวลาเราไปกราบขอพรไปกราบครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยใจเราใสไหมใสใจเราสบายไหมโอ้โหนี่เหมือนเกิดใหม่เลยนะบางคนน่ะพระอาจารย์หลวงพ่อหลวงพี่ท่านเซ็นให้เขียนยันเขียนอะไรให้เนี่ยหรือไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยไปแล้วใจมันสบายใช่ไหมมันเหมือนเรามีคนช่วยเราอ่ะเหมือนเราได้ที่พึ่งได้ตรงนั้นตรงนี้มามันไม่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้แต่จริงๆทุกอย่างมันสำเร็จได้ด้วยใจโยมนั่นแหละ